เมื่อกี้ เดินใช่ไหมเดินไป พระวัดนู้นท่านสวดใช่ไหม สัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์เสนียดจังไร โรงงานเยอะท่านี้ โรงงานเยอะ เด็กหนุ่มเด็กสาวก็ไปสัพพะเคราะห์สัพพะโศก สัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวใน วันวันคนขึ้นเยอะ ใครจะ ทำอย่างท่านมั่งก็เอา สัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์เสนียดจังไร วิวัชเชเย มันเคราะห์ก็เคราะห์ไม่ทำดีมันโดนเคราะห์ ถ้าทำดีก็ไม่ต้องโดนเคราะห์หรอก ทำดีไม่โดนเคราะห์ การปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยนะเนี่ย ศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่เอาแค่นี้พอละ แห่งประเทศ แห่งประเทศไทยเนี่ยอาจารย์มาเดินท่านตั้งไว้แห่งประเทศไทย ผมก็เลยบอกกับพระว่าเอาแค่ ศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่พอแล้วเพราะอะไร เพราะเราอบรมสามเดือน ถ้าใครนิมนต์ไป นิมนต์ไป นิมนต์ไปไม่ได้อยู่กับที่ เออ ไม่ได้อยู่กับที่ เอาวัดนู้นนิมนต์สององค์ อ่านิมนต์ไปสอนสององค์วัดนี้นิมนต์สามองค์ อ่ามีพวกพวกไป เนี่ย เนี่ยสำหรับข้อตัวนอกสำหรับข้อตัวในเมื่อกี้ผมมาสามปีแล้วเนี่ย ผมมาสามปีนะมาองค์เดียว มาปีสองอีกพระตามมาองค์หนึ่ง พระตามมารูปมันก็หายไปเลยเนี่ยไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้ หายจริงๆหายเลยนะหลายปีแล้ว ผมมานี่พศยี่สิบพศยี่สิบนะมาองค์เดียวอ่ะ ก็ถามอาจารย์เริ่มถามว่า ท่านไปได้ไหมองค์เดียวนะโยมก็มาขอ ได้ผมไปได้ไม่เป็นไรผมก็ไป ไปตามบัญชา พระครูบาอาจารย์บอกให้ไปผมก็ไปองค์เดียว องค์เดียวก็ <laughs> ผมก็ เอามาเลยเนาะผมป่วยเนาะ ผมป่วยโยมมาเป็นร้อย ป่วย ป่วยก็ฉันยาฉันยา ดีคอนเจนเม็ดหนึ่ง เทฟฟี่เม็ดหนึ่ง พาราเม็ดหนึ่งสี่อย่างสี่เม็ด ทันใจเม็ดหนึ่ง สี่อย่างสี่เม็ดนะให้ใจมันหายให้โยมมาเยอะเป็นร้อย ใจมันหาย พอฉันก็ไปแล้วเหมือนเครื่องบินลงที่หัว บึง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  วันนี้สงสัยจะตายแน่เลยเว้ย ตายแน่แล้ว พอหมดฤทธิ์หมดฤทธิ์ยาก็มันคลายผมก็ไป โยมก็ถามอาจารย์ไปไหนมาล่ะบอกป่วย ก็เล่าเขาฟังบอกฉันยาไปสี่เม็ดเม็ดในบริษัท บริษัทละเม็ด สี่เม็ด เออ โยมก็บอกทำไมฉันให้ตายเลยล่ะ แหมนี่มาพูดดี บอกว่าฉันให้ตายเลยอ่ะ เราจะฉันให้หายแล้วก็โยมก็มาเยอะเห็นไหมก็เรามาคนเดียวอ่ะ บอกพวกไปก็ไม่มีพวกไปคนเดียวเนี่ยวัดเนี้ยผมมาพศยี่สิบน้ำท่วม อืม ศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่ เอ่อจำเลยทันต่อ แห่งประเทศไทย ตอนนี้เขาเอาแค่เคลื่อนที่พอแล้ว แห่งประเทศไทยเนี่ยเขาคว้างไว้ เออ แห่งประเทศไทยคว้างไปคว้างไปเพราะอะไร บางแห่งล้มไปแล้ว ธรรมทายาทล้มไปแล้ว จิตวันวันล้มไปแล้ว เนี่ยของเราเนี่ยเคลื่อนที่ยังอยู่นะเนี่ยถ้ามันอยู่ที่อยู่กับที่มันทำให้ไม่รอดแล้วล่ะ ห้าสิบเอ็ดปี ห้าสิบเอ็ดปีเนี่ย ถ้าอยู่กับที่เนี่ยไม่รอด มันเคลื่อนที่ปะ เคลื่อนที่ไปเรื่อยจังหวัดนู้นบ้างจังหวัดนี้บ้างเออมันยังเคลื่อนที่ไป ถึงปีก็เคลื่อนเคลื่อนกลับมา เคลื่อนกลับมาลูกน้องมาสององค์สามองค์อ่ะ อ่า เนี่ยผมเดินดูพระผมนะเดินดูพระผมบอกว่า ผมสังเกตดูนะบางองค์เนี่ยไม่หนอหรอก บางองค์ไม่หนอหรอกผมรู้ บางองค์เนี่ย พุทโธ หรือดมดูลมหายใจเข้าออกพวกนี้จะจะนั่งเงียบ ไม่ค่อยเดิน นั่งเงียบคอตก นี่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 สมถะ จะจะทำฌานนะจะทำฌานนะ ปฐมฌานทุติยฌานจตุตถฌาน ปัญจมฌานเนี่ยนะ จะทำฌานแล้วนั่งเงียบ ตอนนี้มันฌานยังไม่ถึงเลยพยายามถึงนั่งคอตกเลย ถ้าคอตกจะเป็นหงอหนอได้ไงอ่ะ คอตกคอพับมับ ไปแล้วไปแล้ว เออถ้าว่าฌานก็ไม่ใช่เพราะยังไม่ถึง หูทิพตาทิพ เจโตปริยานรู้ใจผู้อื่น ไปทางนู้นแล้วอย่างพ่อแปะ พ่อแปะท่านทำฌานนะพ่อแปะเนี่ย วัดสว่างอารมณ์ทำฌานนะ อาบน้ำปีละครั้ง อาบน้ำปีละครั้งถึงเวลา เปลี่ยนผ้าเนี่ย วันเกิดของท่านเนี่ยเปลี่ยนผ้าเนี่ย เปลี่ยนผ้าปุ๊บ พอแปะไปโยนจีวร ป้องเข้าไป ไปแย่งกับคนละมุบละมับละมุบละมับละมุบละมับผืนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวหมด ขัง ขังเมื่อก่อนอาจารย์ อาจารย์เนี่ย อาจารย์ยันตระอาจารย์ยันตระเนี่ยขัง ไปไหนเนี่ยเอาผ้าปูโยมผ้าปูให้เหยียบให้เหยียบ แล้วผมนึกว่าเนี่ยมันเล่นงานสูงมันเล่นสูงไป เพราะนี่มันของพระเจ้าแผ่นดินเขา ของพระเจ้าแผ่นดินเขาที่ปูผ้าแล้วเหยียบเหยียบเหยียบเนี่ยโยมเขาปูนำของพระเจ้าแผ่นดินเขา ยันตระเขามาเอาดิ ไม่ท่านคงไม่ได้ปูหรอกโยมปูปูเดิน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 ขังกัน ขังกัน ขังไปขังมา เป็นไงอ่ะ ต้องห่มจีวรสีเขียวนะ สีดำก็ไม่เอาสีแดงก็ไม่เอาต้องเอาสีเขียว เออผมดูแล้วผมไปนะเมืองกเวียเนี่ย ไม่ได้มนท่าน ไม่รับ มันก็ขังอ่ะนะ ผมฝังเรื่องนี้ที่วัดเนี่ยผมว่าพระเทศ วันหนึ่งพระเทศวันหนึ่งพระเทศวันพระเทศมันมีหัวศพอะไร ก็ไปนิมนต์อาจารย์ยันตระ ท่านไม่รับไม่ทำทำไมรับนะ เนนเฝ้าหน้าห้องอยู่ บอกเนนอาจารย์อยู่ไหม เนนบอกอาจารย์ยังไม่ให้พบ ยังไม่พบอาจารย์อยู่อาจารย์ไม่ให้พบ นี่ไปแล้วมันก็ทำท่าจะค่ำแล้วทำท่าจะค่ำแล้วเอ๊ะทำไมรอนานวะ ผมก็ผลักประตูเข้าไปเนน อาจารย์ยันตระอยู่ห้องไหนผมก็ผลักประตูเข้าไป อาจารย์ยันตระกำลังเขียนหนังสือแต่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 เขียนหนังสือ เห็นไหม ตอนรอก็นู่นนะสองยามมานะ เขียนหนังสืออยู่อะ บอกอาจารย์ครับ ผมขอนิมนต์ไปเทศที่วัดหน่อยผมฝังลูกนิมิต ฝังลูกนิมิตท่านก็บอก เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อน ถ้าผมว่างผมจะไป แต่ผมไม่ว่างก็ไปไม่ได้หรอกเพราะคิวงานเขาเยอะ บอกไม่เป็นไรหรอกครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพอเราฝังนิมิตแค่เจ็ดวัน โอ้ยแตกโผล่เลยจันยันตะ แตกโผล่เลย แตกโผล่เลย วันอาจารย์ยันตะมานะ โยมมาบานเลย โยมมาฟังเลยเปล่านักข่าว นักข่าวมาเพียบเลย ไม่ได้เงินเข้าวัด ไม่ได้เงินเข้าวัด มาจ้องเล่นงาน กระลายรูปยันตระ วันนั้นก็มีจันมหาจันดา พ่อสนองจำได้เนาะ พ่อสนองปู่เหรียญเนี่ยวันละองค์ละองค์เทศเขาไม่ได้เอา อีเกมหมูละศพอะไรไม่เอา ตอนฝังนิมิตที่วัด นั้นสมถะสมถะวิปัสสนาเนี่ยมันจะแตกต่างกัน สมถะเนี่ยถ้าพูดตรงๆเสื่อมง่าย วิปัสสนาเนี่ยมันเสื่อมยาก เนี่ย วิปัสสนาเนี่ยมันเสื่อมยาก สมถะเนี่ยเสื่อมง่ายผมดูมาหลายหลายองค์แล้ว สมถะเนี่ยถ้าไม่ทำอยู่ติดต่อกันบ่อยๆนะ มันเสื่อมมันก็ฌานเสื่อมอะ เหมือนกับฌานเสื่อมอะนี่อย่างพ่อผมอะ เวลานี้ยังนอนอยู่อะ เก้าสิบแปดปี หกเดือน อีกหกเดือนได้เก้าสิบเก้า นอนอยู่เนี่ย หลวงพ่อทำของของขลัง ทำบัลลัดขิกทำอะไรขลังแต่ต้องรับกับมือหลวงพ่อท่านนะ รับกับมือหลวงพ่อท่านพอท่านมรณภาพปุ๊บไปอ่ะ เหลือบานเลย เพราะอะไร เพราะไม่มีมือจะให้ ลูกศิษย์มาให้ก็ไม่ขัง ก็ไม่เอา ถ้าหลวงพ่ออยู่เนี่ยเอา เอาจากหลวงพ่อมือขัง แล้วผมไปเขาบอก อาจารย์ไม่ทำแบบพ่อเลยผมผมไม่ทำหรอก ผมไม่แข่งบารมีของพ่อหรอกผมไม่ทำผมไม่มี ผมไม่มี ผมก็ พอดีเลยเนาะ พอดีเลยผมวันนั้นฉลองชั้นเอก ผมไปกราบท่าน ให้มาสองสามลัง เหรียญผมก็แจกมุดแจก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  ในตอนที่ท่านมรณภาพเนี่ยผมก็นึกถึงว่าเออ ครูบาอาจารย์เนาะ ครูบาอาจารย์ท่านเคยเป็นอุปัชฌาย์เราครูบาอาจารย์ผมก็ ผมก็ดูบัญชีผมอะ บัญชีนิติพัฒน์นะเนียพัฒน์นะผมเป็นบัญชีโอ้ เดือนหนึ่งสามพันสี่ เนียพัฒน์เดือนสามพันสี่ บัญชีดูบัญชีปั๊บ โอ้เงินสองแสนฝ่าวะเนี่ย สองแสนฝ่าผมก็ นึกขึ้นได้หล่อรูปหลวงพ่อสักรูปหมู ก็ตันยูแต่ท่านก็หล่อรูปหลวงพ่อสักรูปนึง ก็จะได้เอาแล้วเริ่มแล้ว บอกเอาเท่าไหร่ ผมขอพันหมื่น เจ็ดพันเออ หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดพัน รูปนั่งหลุย นั่งนั่งหลุย หมื่นเจ็ดพัน ไอ้แสนเจ็ดพันไอ้แสนเจ็ดหมื่น เออรูปนั่งหลุยนะ แสนเจ็ดหมื่นบาท ผมก็สร้างให้เขาหล่อเลยรีบหล่อเลยทองเหลืองเงาวับเลย ผมก็ที่บอกว่าเร่งหน่อยนะเร่งหน่อยนะวันนี้เขาจะบรรจุศพแล้ว วันนี้เขาบรรจุศพแล้วเร่งหน่อยนะ ไอ้คนนั้นบอก เร่งไม่ได้ครับ เร่งไม่ได้คนงานไม่อยู่ไม่มี คนงานไม่อยู่ไม่มีแสนเจ็ดนะ เร่งไม่ได้เขาจะบรรจุศพแล้วไง สู้รูปไปตั้ง ผมก็บอกไอ้คนนั้นนะ ไอ้คนที่แนะนำไปหล่อนะบอกนี่ ปรืนเนี่ย เขาจะบรรจุศพแล้วนะเหลืออีกสองวันนะ ขอให้เสร็จ ให้ให้หมื่นหนึ่ง โอ้โห ทิปหมื่นเดียวเรียบร้อยเลย มาส่งถึงวัดเลย เห็นไหม ที่บอกไม่เสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จ บอกอ่ะ ให้หมื่นหนึ่ง โอ้โหมันทำมัน เรียบร้อยเลยนั่งอยู่บางสมัครไปนั่งไปดู ผมไม่ได้บอกใครหรอกนี่นิยพัฒน์ หมอนิยพัฒน์รอ แสน แสน เจ็ดแสนแปดแสนแปดแสนแปดหมื่น ผมก็ยังเหลือในบัญชีบ้าง สองสามหมื่น นิยพัฒน์เรียกว่านิยพัฒน์เงินเดือนพระ นะ พอเราสู่กันฟังนะแต่หลวงพ่อเนี่ยเล่นสมถะ เล่นสมถะขัง เล่นสมถะขังเพราะอะไร ท่านไปหาครูบาอาจารย์เก่าๆมาเยอะ ท่านก็เล่นสมถะขังเมื่อท่านขังเมื่อมาท่านภาพไปแล้ว จบ ลูกศิษย์หาเหรียญเก่าๆไปหามึงไปหาเหอะ เหรียญเก่าโกงราคากันแล้วโกงราคากันแล้วหาหาไม่ได้ ก็จะไปหาได้ยังไงมันต้องสี่ห้าสิบปีหกสิบปีหายไหน เออพอหาเจอหาเจอไม่แท้เนี่ยไม่แท้เนี่ยมีจุดมีดำมีด่างมีอะไร โถ่เอ้ยโกองเดียวกันมันไม่แท้ จุดดำจุดด่าง วงนั่นอย่างนี้ส่งกันไปส่งกันมา ไปทำมา ไม่เอาอีกแล้ว วันนั้นไปบ้านเขาบอกว่า โอ้ย เหรียญหลวงพ่อตั้งห้าหมื่นแล้วนะเนี่ยตั้งห้าหมื่นแล้วนะ ผมก็นึกว่าแม่ให้ผมสักสองสามลังก็ดี เก็บไว้เนาะ รวยเลยรวยเลย ผมแจกเขาหมดผมไม่ได้เอา บอกผมก็ทั้งพูดพูดท่านอย่างนี้เลยนะ บอกครับพ่อเก็บไปเถอะเงินเงินสร้างวัด ทางพ่อให้ผมเนี่ยพ่อก็มาได้เงินสร้างวัด เหรียญมันไหลไหลตังเนี่ย กล่องหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ย พ่อพ่อเก็บไปเถอะ พ่ออยู่กับพ่อเนี่ยได้เงินสร้างวัดถ้าอยู่กับผมผมก็แจกเขาหมด หลวงพ่อนั่งเฉย ผมก็ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามาไว้ท่านสร้างวัดนะ สมถะเนี่ยมันเสื่อมง่ายอาจจะเล่าให้ฟัง เหลือเวลาอีกหน่อย ฤาษี ฤาษีมีฤทธิ์นะ มีฤทธิ์ ไอ้คือฤาษีมันอยู่ในป่าใช่ไหม ในป่า มีฤทธิ์ เดินเข้าไปในป่า เสือมันนอนตายอยู่ ฤาษีก็จะลองฤทธิ์ของตัวเองอะ ลองฤทธิ์ของตัวเองปลุกเสือเข้ามาปลุกเสือขึ้นมา ว่าคาถาอะไรก็ไม่รู้นะ ว่าคาถาอะไรก็ไม่รู้เสือว่าลุกพรวดมาเลยเอาเอาสิเอาสิเอาสิ พอหิวมาหลายวันแล้ว พอจะกินฤาษี ฤาษีบอกกินไม่ได้นะ กูผู้สากปลุกมันขึ้นมามันมากินกูได้ไง เอาสิ ต่อรองกับเสืออีกแล้ว กูมึงนอนมึงนอนตายอยู่ตั้งหกเจ็ดวันแล้ว นอนตายหกเจ็ดวันแล้วก็ปลุกขึ้นมาเนี่ย ก็ปลุกขึ้นมาเพื่อจะกินฤาษีเดี๋ยวว่าไม่ได้เลยกินกูไม่ได้นะกูปลุกมึงขึ้นมา กูปลุกมึงขึ้นมากินไม่ได้ ฤาษีบอกกินไม่ได้ต้องไปถามหนึ่งอ่ะ เดินไปฤาษีเดินนำหน้าเสือเดินตามหลังถ้าบอกกินฤาษีเสือต้องกิน ถ้าบอกไม่กินฤาษีฤาษีก็รอดไป มีฤทธิ์ปลุกขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าบอกกินนะ ฤาษีกินต้องได้กินเสือต้องได้กินนะ ถ้าบอกไม่ได้กินสัจจะก็มี ไม่กินก็ไม่ได้กินฤาษีก็ไม่ได้เสือก็ไม่ได้กิน เดินตามไป ฤาษีก็ ไปเจอควายเขาควาย เนี่ยเสือก็เดินตามมาแล้วให้กินให้กินไหม ควายบอก ให้กินไปเลย ทำไมกินแล้วสีมันกินมันควายเสือก็กินมันเลยไหม ให้กินไปเลยเสือฤาษีบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวกันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ถามงัว งัวบอกกินไปเลย อ๋อ ควายก็ให้กิน เออควายก็ให้กินงัวก็ให้กิน ควายให้กินงัว ถามคนนู้นก็ให้กินเขาให้กินเขาไม่ให้กินมันก็จะกินมันใช่ไหม ฤาษีก็บอกตอนนี้ฤาษีไปเห็นกระต่าย ไปเจอกระต่ายเขา กระต่าย ใจให้เสือกินไหม กระต่ายบอกอย่าเพิ่งให้กินนะ ยังกินไม่ได้นะ เออว่ากระต่ายมันมีปัญญามันฉลาดควายงัวให้กินหมด ทำไมกินมัน กินงัวเนี่ย กินกินหมดอ่ะมันอาหารของเขานี่ เสือก็ เชื่อเชื่อกระต่ายยังกินไม่ได้ กระต่ายฉลาด กระต่ายก็แอบไป หาจอมปลวก จอมปลวกมีงูเห่า มีมีงูเห่า มีงูเห่า กระต่ายบอกไหนไหนไหน จะจะกินจะจะจะกินจะทำท่ายังไงจะทำท่ายังไง เสือก็ทำท่าจะกระโจนนะกระโจนงับมา นี่ผ่ากระโจนไปจอมปลวก งูกัด เสือตาย ฤาษีรอดไป ปลุกไม่ได้แล้วฤาษีบอกปลุกไม่ได้แล้วปลุกมันจะมากินกูไม่ปลุกแล้วปล่อยมันตายไปนั่นนะ นี่อย่างเนี้ย ฤาษีกระต่ายช่วยไว้นะ ถ้ากระต่ายไม่ช่วยเรียบแล้ว กินกับฤาษีแล้วปลุกขึ้นมาบอก มันจะกินเหรอทำท่าจะกินที่มัน กินไม่ได้ต้องไปถามสัตว์นั้นๆก่อน นู้นก็กินเถอะกินไปเถอะกินไปเถอะ ทำไมกินมันก็กินเราอยู่งูวางเงี้ยมันชอบอยู่แล้วเลย ตายบอกอย่าเพิ่งตายบอกอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออ ตายมีปัญญา แอบไปหาจอมปลวก จอมปลวกมันมีงูเห่าแล้ว ไหนไหนทำท่าสิจะกินไงทำท่าไง เสือก็ทำท่าก็โจร ก็โจรพลุบก็ไปไปดบไปเจอ รูงูก็กัดปั๊บตายเลย แต่สีรอดไปปลุกอีกไหม กูไม่ปลุกมึงแล้ว กูปลุกครั้งแรกมันจะมากินกูกูปลุกอีกเที่ยวนึงปล่อยมันตายไปเลย นี่ฤาษีทำฌานนะ เวลาอีกนิดหนึ่งเอามีฤาษีอีกคนหนึ่ง ฤาษีนี่ ฤาษีนี่อีกเจ้านะอีกเจ้าไม่ใช่ฤาษีเมื่อกี้ ฤาษีเจ้าหนึ่ง ไปอยู่กับป่ากับลูกชาย ลูกชายสองคน อยู่ป่าลูกชายสองคนนี่มันอยู่ในป่าลูกชายสองคนจะกินอะไรกินผลไม้ใช่ไหม หาปลาของป่ากินผลไม้ แต่ฤาษีพ่อเนี่ย สอนลูกชายเนี่ยทำฌาน ทำฌานโอ้ ฤาษีหนุ่ม ลูกชายฤาษีหนุ่มพอทำฌาน พอทำฌานแก่กล้าเลยนะ แก่กล้าเลยนะ ฝนไม่ตก ฝนไม่ตก ฝนไม่ตกเดือดร้อนพระเจ้าแผ่นดินแล้วสิ เดือดร้อนพระเจ้าแผ่นดินแล้ว ฝนไม่ตกฝนเคยตกตั้งตอนฤดูกาล ฝนไม่ตก ก็ให้โหรดู โหรดูที่ ทำไมฝนไม่ตกปกติมันตกนะเนี่ย โหรบอกจะไปตกได้ไงฤาษีหนุ่มทำฌานในป่านะ ทำฌานในป่านะ ลูกสาวพระเจ้าแผ่นดินเห็น เห็นก็ได้ยินก็บอกว่าพ่อ เดี๋ยวหนูรับอาสาเอง จะไปทำให้ไอ้ฤาษีหนุ่มเนี่ยคลายจากฌานได้ อ่าคลายออกจากฌานได้เมื่อกี้เล่าข้ามไปนิดนึง ฤาษีพ่อบอกกับลูกบอกลูก ลูกไม่ต้องกลัวนะลูกมีฌานแก่กล้าลูกไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น แต่พ่อขอบอกลูกอย่างหนึ่งว่า ลูกต้องกลัวสัตว์ที่มีเขาที่หน้าอก ลูกต้องกลัวสัตว์ที่มีเขาที่หน้าอก ลูกชายเอ๊ะสัตว์อะไรวะได้มีเขาหน้าอก ไม่เคยเห็นนักทีมันอยู่ในป่าไหม อยู่ในป่าเนี่ย ไอ้สัตว์อะไรวะมีเขาที่หน้าอกอันนี้ไอ้ไอ้ลูกสาวพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย มารับภาษาพ่อบอกเดี๋ยวหนูจะไปทำให้คลายออกจากฌานได้ฝนจะตกตรงตามฤดูกาล มันก็ไป ไป เอาเขาไปชนปั้งปั้งปั้งหลับปั้งปั้ง ไอ้ลืมตาขึ้นมาฌานตก ฝนตกต้องตามฤดูกาล ฮะ ฝนตกต้องตามฤดูกาลเนี่ยเขาชนตุ้ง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  ลืมตาว่า นี่นะพ่อสั่งไว้เนี่ย ไอสัตว์เขาที่มีสัตว์มีเขาที่หน้าอกเนี่ย ฌานเสื่อม ฌานฌานเสื่อมต้องกลับ ผลต้องต้องตามฤดูกาลเนี่ยเก่งไหม ลูกสาวเก่งไหม เออพ่อพ่อไม่ต้องกลัว เดี๋ยวหนูจะไปทำให้ฤาษีเนี่ยคลายจากฌานเอง ฤาษีหนุ่มมานั่งบึ้งบึ้ง ในเวลาเนี้ยฤาษีหนุ่มๆโดนขิดไปเยอะแล้ว ขิดหงายท้องมาหลายหลายหลายคนแล้ว ทำฌานเนี่ยฌานเนี่ยมันเสื่อมง่ายเห็นไหม ฌานเนี่ยมันเสื่อมง่ายขนาดเพ่ง เพ่งฌานเนี่ยฝนฟ้าหยุดหมดเลยเนาะเอาสิ เอาสิ ฝนฟ้าตกต้องการสี่ทิศเนี่ยหยุดหมดเลยแก่กล้าไม่แก่กล้า พระเทวทัตก็ได้ฌานนะ พระเทวทัตได้ฌานนะ ที่จะลบจะเป็นพระเจ้าเองอ่ะ เป็นพระเจ้าเองบอกเหาะไปหาพระเจ้าตาตรู พอทอหาตัวปั๊บแปลงตัวเป็นงูเลย เจ้าตัวตกใจเลย ตกใจพอคายเป็นพระไม่ต้องตกใจตั้งใจไม่ต้องตกใจเป็นพระเทวทัตบอก ไม่ต้องตกใจ เจ้าตรูบอกมาทำไมอ่ะ ก็จะมาปรึกษาดิ มาปรึกษา ปรึกษาเขาเนี่ยจะเป็นพระเจ้าจะเป็นพระพุทธเจ้า แต่ให้พระองค์เนี่ยเป็นกษัตริย์ เอาเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้พ่อยังเป็นอยู่ เจ้าตูพ่อยังเป็นอยู่เป็นไม่ได้ เทวทัตก็ยุเลยบอกถ้ารอให้พ่อตายก่อนไม่ได้เป็นนะ รอให้พ่อตายก่อนพ่อยังยังไม่ได้เป็นนะ อ่า เทวทัตยุแล้ว ตัวเองเราจะเป็นพระเจ้าไง เป็นพระเจ้าก็ไปยุกษัตริย์ เจ้าตรูบอกว่า ถ้ารอให้พ่อตายก่อนก็ไม่ได้เป็นกษัตริย์ที่เอาละ ความความอยากความอยากความใฝ่รู้ใฝ่รู้ใฝ่เห็น อยากรู้นะ มาจับพ่อเลย ก่อนจับพ่อเนี่ย พกมีดไปก่อน พระเจ้าตูพกมีดพอจะไปแทงพระเจ้าพิมพิสาร พอจะไปแทงเขาก็มีมหาดเล็กก็เยอะเนี่ย คนตัวปั๊บไปเจอมีดข้างหลัง เจอมีดไปแทงพ่อ ไปถวายพระเจ้าพิมพิสารบอกว่า เนี่ยจับได้แล้วก็มีมีดพระพิมพิสารบอกว่า เธอทำอย่างนี้เพื่ออะไร โดนยุอ่ะโดนยุ บอกที่จะไปอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เพราะยัง พ่อก็ยังไม่แก่มากอยากเป็นพระเจ้าแผ่นดินพ่อบอกโอ้ย ถ้าลูกบอกนะพ่อก็ให้แล้ว ทำไมต้องทำอย่างนี้ โทนะมหาดเล็กไม่ไม่ ไม่จับมีดได้แทงตายนะ เพราะว่าโดนยุไง โดนยุ แทง จับได้พ่อบอก ทำไมทำอย่างนี้ ว่าโดนยุก็พ่อจะอยากเป็นก็เอาที่เดี๋ยวพ่อจะสละให้ ฮะพ่อจะสละให้มาหาพระเทวทัตบอกไม่สำเร็จแล้ว ไม่สำเร็จพระเทวทัตบอกไม่สำเร็จได้ไง พ่อจับได้แล้ว เจ้าถือก็วางแผนจับพ่อเลย จับพระเจ้าพิมพิสาร ขังเลย จะเป็นกษัตริย์ แต่โอ้ยวางแผนว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า วางแผนจับพ่อขังขัง พ่อพ่อพ่อเขารู้ธรรมะนี่ รู้ธรรมะนี่ไฟพระเจ้ารู้ธรรมะนี่พอเดินจงกรมอยู่ในห้องขัง เจ็ดวันแล้วไม่ตาย เจ้าทูบอกไปดูดิ ไปดูดิพ่อตายยังยังเดินจงกรมอยู่เลย ผ่าเท้าเลย ผ่าเท้าไม่ให้เดิน ไม่ผ่าเท้าไม่ให้เดินเนี่ยเออแปลกไหม เขาบอกว่าอดีตชาติเนี่ยพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ใส่รองเท้าเข้าวัด ใส่รองเท้าเข้าโบสถ์เข้าวัดนะ อดีตชาตินะไม่ได้ชาติไหนก็ไม่รู้ผมเกิดไม่ทันหรอก อ่า ผ่าเท้าพอผ่าเท้าเสร็จแล้วมันก็เดินไม่ได้ใช่ไหม เดินไม่ได้แม่มาให้อาหารต้องหลบมาให้ ให้บ้างไม่ให้บ้างแม่บอกไม่ให้มันมาไม่ได้แล้วนะทหารมันรุมหมดเลย อดข้าวตายเลย คุณนึกถึงไหม โอ้ยมันจบแล้ว เสียงเสียงเงียบแล้ว เอานะเอาแค่นี้ก่อนเอาแผ่เมตตากัน